เฮ้ยเขานั่งแล้วเขาเราก็ให้โอ้โหเขาจะแคปรูปหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนน่าจะใช่นะผมว่านะ
PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ไอ ดี เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า หนึ่งแสนคน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire กันดีแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็จะมาจีบสาวนะครับผมในเกม Free Fire นะครับผมในโหมดฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมนะผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับผมหรือว่าอยากให้ผมไปทำอะไรนะครับผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมตอนนี้เนี่ยไอกิจกรรมนะครับผมนี่รวมกิจกรรมมันนี่แลนด์นะครับผมนี่ก็จะมีตามนี้เลยนะผมสาย login นะครับผมก็จะมีกิจกรรมนี้เลยเปิดประตูโดดแลนแดนบันนี่เนี่ยครับผมทุกคนก็คือนี่ครับผมเราก็ที่ทำการจองไว้นะเราก็สามารถกดรับคูปอง diamond มาได้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเติมนะครับผมทุกคนนั่นนี่ top up อะไรเนี่ย นะครับผมก็เติมเก้า diamond ก็จะได้อันนี้ไปนะครับผมเติมเก้าสิบเก้า diamond ก็จะได้เป็นอันนี้แล้วก็เติมสี่ร้อย diamond นะครับผมหรือสามร้อยเก้าสิบเก้า diamond ก็จะได้เป็นนี่เลยนะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยนะผมเป็นหูฟังแครอทสุดพิเศษนะครับผมทุกคนแล้วก็จะเติม หนึ่งพัน diamond หรือว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond ก็จะได้เป็น skin รถนี้เลยนะครับผมทุกคนนะแล้วก็อันนี้กระต่ายป่วนชวนปาร์ตี้นะครับผมก็คือนี่ครับผมเล่นให้ครบนะครับผมอกเกมนะครับผมทุกคนคุณผู้ชมก็สามารถรับของไปได้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะก็กดรับมาก่อนเลยนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปจีบสาวกันดีกว่านะครับผมทุกคนนี่นะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์ก่อนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโซนฟรีสไตล์กันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปหาสาวจีบกันดีกว่านะครับผมทุกคนเออนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไปฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วเอ้ยเอ้ยเธอเธอ เธอสวัสดีครับสวัสดีครับ จ๊กโก้อ้าวอุ้ยภาษาอะไรวะเนี่ยภาษาวิบัติปะโท <laughs> ฮะ โดนมันดอกมีเพื่อนเล่นยังอ่ะเออมีเพื่อนเล่นยังอ่ะไอ้ยิดเคถามไปก่อนตามต้องมาตาม step ใช่ไหมทุกคนทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะเออมาตาม step นะผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งยังค่ะอ๋อ อร่อย อืมอร่อย โอ้โหทุกคนแล้วชื่ออะไรอ่ะอืมชื่ออะไรอ่ะโอ้โห จอฟอยแค่ชื่อก็น่าจะอยู่กับพี่ได้นะน้อง <laughs> โอ้โหชื่อโมโมอายุเท่าไหร่อ่ะจัดไปทุกคน อย่างนี้เอาเรื่องว่ะโอเคครับผมคุณผู้ชมเมื่อเราปั่นคนนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นคนอื่นต่อดีกว่านะครับผมนี่นี่นี่คนนี้เลย พี เอ็ม เจ็ดเก้าอยู่เหรอเธอเธอ เธอเธอหลูหลูเธอเธอ ทักก่อนเลยทุกคนเธอเธอเอาโห จัดไปหนึ่ง step เธอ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 เออ เธอ โอ้ยเอาว่ะ เธอเธอผู้หญิงผู้ชายวันเนี้ยจ้า ชื่ออะไรหรออืมจัดไปทุกคนโอ้โหปั่นไปทุกคน <laughs> ปั่นไปทีละคนปั่นไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้ย ชื่อพลอย พลอยอายุเท่าไหร่หรอ อายุเท่าไหร่เอ้ยกำลังจะสิบสี่เองอ๋อยังเด็กนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะปั่นน้อยๆพอนะครับผม มีแฟนยังอ่ะ อืมจัดไปทุกคนจบไอ้ชีโอเค อืมเราจะปั่นไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราปั่นคนนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปปั่นคนอื่นต่อนะ เฮ้ยโสดมาหนึ่งอาโสดมาอาทิตย์หนึ่งอ๋อเรื่องว่ะ แล้วมีเพื่อนเล่นยังอ่ะ <laughs> เฮ้ยทุกคน โสดมาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเอ้ยโสดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะทุกคนก็แล้วมีเพื่อนเล่นยังอ่ะน่าจะมีนะผมว่า ไม่มีเลยเล่นกับเราไปอี <laughs> เล่นกับเราไหมเล่นกับเราไหมเล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมโอ้ทุกคนเราแค่ add เพื่อนก็พอแล้วนะครับผมทุกคนนะเดี๋ยวเราก็ไปปั่นคนอื่นต่อนะใครใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมนี่ ได้เหรอเฮ้ยได้สิเธอเอ้ยได้สิจิตเคจัดไปโป๊ะได้สิได้สิได้สิหรือได้สิ <laughs> อุ้ยอยู่เป็นคู่เลยว่ะทุกคนสองคู่โอ้โห แบกไหวเหรออืมแบกไหวอยู่แล้ว <laughs> ไหวอยู่แล้ว โอ้โห ทุกคนโอเคนะก็คนนี้เดี๋ยวเราไปปั่นคนอื่นต่อดีกว่านะ <laughs> โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอีกหนึ่งห้องแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราหาก่อนเดี๋ยวเราหาทักทายก่อนนะผมสาวๆคนไหนโสดบ้าง จัดไว้หนึ่ง step ทุกคน ดูดิจะมีใครเห็นเราหรือเปล่าคนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้อืมอืมเอ้ยเธอ เธอเธอ เธอเธอเธอ เธอเธอเออจัดไปหนึ่ง step จุกกูเอ้ย เดี๋ยวนะทุกคนเอาท่าทางดอกไม้ไปเลยอืมโอ้ อืมงามแบบนี้ชื่ออะไรหรอเออสตาร์ท step เดิมนะครับผมทุกคน <laughs> step เดิม step เดิมชื่ออะไรหรอเอ้ย จุดขี้โอ้โหจัดไปหนึ่งดอก ชื่ออะไรวะชื่อบีมหรือมิมวะอือหือให้ดอกไม้ด้วยเอ้ยโอ้โหนี่เอ้ยตบมือมีแฟนยังอ่ะอ๋อ <laughs> ตาม step ครับผมทุกคนตาม step ก็ใครที่อยากให้ผมไปเรียนอะไรอีกน่ารักจังเย็ดเค น่ารักจังก็ก็เสร็จเจอสิอือหือโอ้เบเบ้เอ้ยนี่ไง add เพื่อนเรามาแล้วเอ้ยน่ารักเลยรักปะ <laughs> โดนไปหนึ่ง step <laughs> น่ารักเลยรักปะ <laughs> โอ้ยมันซีมันซีน่ารักเปล่าเอ้ยเมื่อกี้พิมพ์อะไรนะไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันเร็วเกินนะทุกคน ไม่ทันไม่ทันอ่ะเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อืมโอ้ สุดยอด หยุดแล้วครับทุกคนก็ step จีบสาวไปไปละโอ้ยนึกนึกนึกว่าคนนี้พิมพ์ปะโทโอ้ยรอดไปรอดไปเล่นแรงกันไหมมีแฟนยังอ่ะมีแฟนยังอ่ะโหลมียังมียังถ้าไม่มีนี่เสร็จเลยนะ โอ้ยังอ่ะโอ้ยหยุดแล้วครับทุกคน น่ารักจังเลยสวย <laughs> โอเคได้นะทุกคนนะสำหรับคนนี้นะก็ถือว่าผ่านนะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะเปิดไมค์ได้ไหมเดี๋ยวเราลองขอดูก่อนนะผมถ้าเปิดไมค์ได้เนี่ยเราก็จะเปิดไมค์เฮ้ยเอ้ยคนนี้ของกูอืมไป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  ออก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 เฮ้ยเขาบอกว่าออกออกว่ะทุกคนผมว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะออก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 ก็ออกวะโอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ามาอีกคนนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหาอีกคนนึงนะครับผมเมื่อกี้คนเราเมื่อกี้เขาเปิดไมค์ไม่ได้นะครับผมทุกคนก็แล้วก็เขาจะเล่นจริงด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> เขาออกมาเล่นกับผมจริงด้วยนะทุกคนนะแต่ว่าผมออกมาซะก่อนนะเฮ้ยนี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ นี่มาถึงก็เจอเลยอะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอือหือนั่งดีเธอนั่งสิเธอโอ้โห ก็คือแบบอืมโอ้ท่านอาจารย์ เอ้ยมาถึงก็เจอเลยว่ะทุกคนเราไม่ต้องไปหาเขาเองอันนี้เขามาหาเราเองนะอันนี้เออก็ใช้ความหล่อส่วนบุคคลนะแค่ใส่หมวกฮีโรอีกนะทุกคนก็สาวๆก็มาเต็มอ่ะเออ <laughs> นะครับผม ชื่ออะไรหรอชื่ออะไรหรอจัดไปตาม step นะครับผมทุกคนเฮ้ยเธออย่าบอกนะว่าเธอจะมาเป็นแฟนเราด้วยอะเหรอ ชื่อนุ่นนุ่นนุ่นใช่ไหมอ๋อ ชื่อน่ารักจัง <laughs> ชื่อน่ารักจัง <laughs> จัดไปหนึ่งดอกทุกคนเออโอ้โหให้ทะลุตัวให้ทะลุตัวเลยเหรอโอ้เกินอือหือโอ้โหรู้งานรู้งานเฮ้ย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 มานี่ลากไปก่อนดีกว่าทุกคนโอ้โหตามมา โอเค โอเคเฮ้ยเฮ้ยบอกให้ตามไปอะครับทุกคนก็ไงดีอะเออเขาอยู่เหรอเขาแบบอืมเขามาแอบกันสองต่อสองเฮ้ยโอ้มี เอฟ ซี ตามมาเพียบเลยทุกคน <laughs> โอ้ยคนตามมาเพียบเลยเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นวัยรุ่นใจเย็นๆเฮ้ยเราต้องไปนะเหรอโอ้โห มีคน add เพื่อนมาด้วยเราต้องไปแล้วนะเหรออย่าตามเรามา เราจะมาอยู่กันสองคน ฮีเฮ้ยเธอ แน่โอ้โหพามาที่แบบนี้เลยเหรอชอบที่ลับๆเหรอนายชื่อไรอ่ะเราชื่ออาร์มเราชื่ออาร์มนะอืม แล้วเธอล่ะเธอล่ะชื่อนุ่นใช่ไหมโอ้โหดูดีโคตรน่ารักเลยทุกคน อายุ สิบแปดครับเอาเรื่องว่าเราจะเจอเด็กหรือว่าเจอผู้ใหญ่วันนี้ทุกคนเฮ้ยแต่ว่าวันนี้ผมจีบมากี่คนแล้ววะทุกคนปั่นไปเรื่อยๆอ่ะเออนะครับผมใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเราสิบสี่เองโอ้โห น่ารักเอ้ยจะโก้เอาเรื่องตัวสิบสี่ก็น่ารักอะครับน่ารักหมดนะครับตอนนี้ก็หม้อไปก่อนนะครับผมทุกคน <laughs> โอ้ถ้าทำคลิปติดอยากได้ท่าดอกไม้จังได้เลยได้เลยได้เลยเธออยากได้ท่าดอกไม้ได้เลยเธอเอาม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 านี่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 เจอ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืนให้ดีดีดีก่อนอืมโอเคจัดไปปุ๊บโอ้ เดี๋ยวนะเราเข้าไปอีกเราก็เข้าไปอีกเราก็เข้าไปอีกอือโจ้ โอ้โห โคตรโหดเลยอืมเฮ้ยเขานั่งแล้วก็เราก็ให้โอ้โห ก็จะแคปรูปหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนน่าจะใช่นะผมว่านะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมใครที่อยากให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครับผมด้วยนะครับผมหรือว่าอยากให้ผมปลอมตัวเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นยังไงก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมเฮ้ยแล้วนายอะไรเนี่ยโอเคผมก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับอ้าว <laughs>